ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้นะคะอยู่กับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะคุณแม่ ภูเก็ตครับ ใช่แล้ววันนี้เรามาเที่ยวภูเก็ตกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินกันนะปะปะปะไปเลยครับ นี่เขาบอกว่ามาภูเก็ตทั้งทีต้องกินหมี่สะปั๊มนะคะ เขาแนะนำมาเลยนะคะ ว่าเป็นอาหารขึ้นชื่อของที่ภูเก็ตนะ นี่คือลูกชิ้นปลาลูกใหญ่มากเลยอ่ะเขาบอกว่าปลาเน้นๆนะครับนี่คือบะหมี่สะปั๊มมั้งหรืออะไรไม่รู้อ่ะอันนี้น่าจะเป็นบะหมี่สะปั๊ม อร่อยใช่ปะ พ่อบอกว่าอร่อย ว้าวน่ากินมากเฮ้ยลูกชิ้นใหญ่มากอ่ะ นี่คือลูกชิ้นปลานะครับ เต็มปากเต็มคำมากครับ และนี่คือซุปหมูตุ๋นนะครับ ลวกปากอ่ะ อร่อยอร่อยนี่เรากินคำใหญ่ไปปะใหญ่เฮ้ยทุกคนอาจจะเห็นแผ่นแปะสิวที่คางน้องเมย์น้องเมย์เป็นสิว และนี่คือ น้องกุ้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 ง กุ้งแน่นมากแต่คุณแม่เป็นคนไม่กินปลาหมึกนะครับน้องเมย์จะอาสากินปลาหมึกแทนคุณแม่เอง มันดีมากอะก็คือใครถ้าจะมากินร้านบะหมี่ฮกเกี้ยนนะคะ ตรงนี้มันอยู่ที่สะปั๊มอ่ะเป็นหมู่บ้านสะปั๊มมั้งเมย์ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยจะชื่อว่าบะหมี่สะปั๊มเลยนะแล้วก็เจ้าเนี้ยเป็นเจ้าที่เขาเรียกว่าอะไรเก่าแก่มาก 40 ปีมั้งหรือ60 ปีไม่แน่ใจแบบนานมากแล้วอ่ะแล้วรสชาติอร่อยมากอร่อยมากจริงใครมาภูเก็ตต้องมากินนะครับ นี่คือเจนิ่งไปแล้วเจคะ
แล้วก็จะหลับแล้ว
เจกำลังดื่มด่ำกับวิวทะเลตรงนู้นอยู่เฮ้ยทำไมน้องเมย์โซมขนาดเนี้ย ก็คือมันเป็นห้องที่เป็นวิวทะเลนะคะคุณแม่ก็เลยนอนอืดอยู่ข้างหลังอย่างนี้ เดี๋ยวเราเดินดู ข้างหลังจากตรงห้องนอนนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นดูทีวีนะครับแล้วก็ด้านข้างนี้เป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะคือถ้าเดินมาอีกอ่ะข้างหลังจะเป็นห้องน้ำอันนี้โซนแบบแต่งตัวเฮ้ยเมื่อกี้เห็นแบบเหมือนเห็นคุณพ่อเซ็กซี่ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำตึงตึงตึง เฮ้ยประตูหนักมาก อันนี้เป็นอ่างแช่นะคะอ่างสำหรับแช่นะเป็นแบบ outdoor ข้างนอกแต่ก็ส่วนตัวนะประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้เป็นแซลมอนสลัดนะ ส่วน อันนี้เป็นกุ้งทอดราดซอสมะขามค่ะ อันนี้ต้มยำกุ้ง แล้วก็อันนั้นเป็นมัสมั่นเนื้อ กุ้งทั้งตัวที่เขาบอกว่า คือก็ตัวไม่ใหญ่มากอะค่ะ แต่ว่าแบบตัวใหญ่มาก เอาจริงคือแบบเต็มช้อนนี่ไม่แทบจะไม่มีข้าวอยู่ อาหารเช้าเรา กินข้าวกันครับ เนื้ออร่อยอะ คือจะบอกว่าเช้าเนี้ย ฝนตกนะคะแต่ก็เมย์ก็ไม่รู้ว่ามาทะเลแล้วฝนตกนี่ต้องใช้ชีวิตต่อยังไงคิดออกปะ เรามาเดินตลาดกันนะคะ ตลาดหล่อโลงจะมีพวกขนมท้องถิ่นที่นี่
นี่ ใช่ มีปอเปี๊ยะสด ในโลกโซเชียลดังมาก
อันนี้ปอเปี๊ยะสดนะคะ
<laughs> ในโลกโซเชียลดังมากนะ ถ้า search ไปพิมพ์คำว่า
อ๋อ <laughs>
ปอเปี๊ยะสดหล่อลงอ่ะมันขึ้นเลย
ค่ะ
เขา
อันนี้หมี่หุ้น
ดูแล้วก็จะใส่ใส่นี่ใส่นี่ใส่นั่น
อันนี้ก็พวกขนม
นี่ดูวิธีการทำเขา ใช่แม่ลองชิมดูมันจะเหมือนที่ผมบอก
นี่คือขนมอาโป้งนะคะ เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
ขนมพื้นเมืองภูเก็ต
อ๋อ เป็นขนมเมืองภูเก็ต พี่เขาบอกมาเฮ้ยอร่อย คือมันกรอบๆแหละ แล้วก็ไม่ได้มีไส้อะไรข้างในนะคะ แต่ว่ามันหอมมากอะเมย์ชอบกินพวกแบบเครปโตเกียวขนมเบื้องอะไรอย่างเงี้ยคิดออกไหมอันนี้อร่อย เหมือนทองม้วนนิดนึง อันนี้คือโลบะ โลบะเป็นของเครื่องในทอดนะ อันนี้ปอเปี๊ยะสดเรากลับมาที่ปอเปี๊ยะสด อันนี้อะไรสักอย่างอ่ะ ลืมชื่อละขนมจีนหุ้น ใช่ปะ
ไม่ใช่มีหุ้นปลาตอยปลา
หมี่หุ้นเป้าฉาง
มีหุ้นป้าชา
ป้าฉางอ๋อ อ่านยังไงอะหมี่หุ้นป้าฉาง
ค่อยๆชิมเขา
อันนี้คือโอเอ๋วอันนี้น้ำอะไรนะคะ
น้ำแมงลัก
น้ำแมงลักอ๋อนี่แบบเป็นน้ำ
ใช่แล้วแต่สไตล์ถ้าลองชิมดู
อันนั้นหมี่หุ้นป้าฉางที่เป็น original นะ
เออ
เจ้าแรกแล้วก็นี่คือปอเปี๊ยะสด นะครับ คุณแม่ชิมไปแล้ว แม่ชิมอะไรไปปอเปี๊ยะสด อันนี้คุณพ่อชิมหมี่หุ้น เดี๋ยวนะ ยังไม่เคี้ยว <laughs> พ่อยังไม่เข้าปากเลย โอเค เดี๋ยวเราชิมมั่ง
ไม่ลองชิมจำปาดะ
อุ้ยอันนี้คืออะไรคะอ๋อนี่ไปซื้อมาแล้วเหรอคะ
มันหมดแล้วมีแค่นี้
เอาเหรอ
จำปาดะมันจะเหมือนกับขนุนนะครับแม่
ขนุนเนาะแล้วมันข้างในเป็นอะไรอะคะ
ก็เหมือนกับขนุนน่ะแต่ว่ากลิ่นมันจะแรงหน่อยแต่เวลาทอดแล้วมันจะไม่แรง
อืม อ๋อคือมันเป็นขนุนนั่นแหละใช่ไหม
มันจะเหมือนขนุน
มันไม่ใช่ขนุนเหรอคะ
ไม่ใช่ขนุนแต่ลูกมันจะเล็กๆยาวๆถ้ากินดิบมันจะกลิ่นมันจะฉุนมากแต่ถ้ามาทอดแล้วจะไม่ฉุน
อืม อืม อ๋อกินเหมือนขนุนจริงๆอะ
เออใช่ให้แม่ลองชิมดู
จำปาดะ อืมอร่อยมีกรอบๆด้วย
น้ำซุปอร่อย
อืมน้ำซุปแบบดีนะ
ลองพอ
นี่คือแบบอาหาร local ที่นี่ เดี๋ยวเรามาชิมโอเอ๋ว มันจะมีวุ้นข้างในไหนล่ะ วุ้นเขาบอกว่าทำมาจากกล้วยกับหญ้า ไม่ใช่ผงวุ้นน่ะทำมาจากกล้วยกับหญ้าที่เขาใช้ทำคล้ายๆเหมือนในเฉาก๊วยอ่ะเออไม่เข้าใจเหมือนกัน อืม มีกลิ่นมะลิด้วยเขาบอกเหมือนเป็นยาบำรุงร่างกายดับร้อนภายในอะไรประมาณนั้นอ่ะ นี่น้ำแมงลักนี่คือต่างไหม น่าจะเหมือนกันปะ
แต่กิน
สดชื่นอ่ะ
นมแมว
อืม อันนี้เราอยู่ที่ย่านเมืองเก่าป่ะแม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ย่านเมืองเก่า
โปรตุกีส
โปรตุเกส
ย่านเมืองเก่าโปรตุกีสมั้งเออไม่แน่ใจ <laughs> เออนั่นแหละย่านเมืองเก่านั่นแหละก็จะมีร้านนะคะถ้าเป็นวันอาทิตย์ตอนกลางคืนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบถนนคนเดินปะแต่เราไม่ได้อยู่วันอาทิตย์ที่หรอกปะไม่ได้อยู่ตอนเย็นด้วยไม่มีถนนคนเดิน เขาบอกว่าภูเก็ตคำโบราณจะใช้จอจานนะคะ แต่ว่า ปัจจุบันเขาใช้ตอเต่าแล้ว อันนี้คือสูตรแบบโบราณเนาะ original ธรรมดาราดนมข้นนะคะ คือหลอดมันก็เลอะด้วย อันนี้อร่อยนะ มันไม่หวานอ่ะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ เรามาเดินเล่นที่เมืองเก่าภูเก็ตนะคะ ที่ชิโนโปรตุกีสนะคะ ก็เป็นเมืองเก่าที่แบบ เป็นสไตล์โปรตุเกสนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนอ่ะ คนโปรตุเกสเข้ามาที่นี่เยอะมั้งใช่ไหมคิดว่านะ บ้านเมืองก็เลย เป็นสไตล์แบบโปรตุเกสมากๆเลย คือมันคล้ายๆ feel แบบมาเก๊านิดนึงอ่ะ ตอนที่เมย์ไปมาเก๊านี่ก็คือศิลปะของโปรตุเกสค่อนข้างเยอะ นี่คือเราจะเดินตบพุงนะคะ เดินลูบพุงดูดิน่าเกลียดมากเลยเหมือนคนท้องอ่ะแกไม่ใช่นะอาหาร นี่เดินตบพุงมานานมากให้มันย่อยหวังว่ามันจะย่อย ฟังเสียงนี่ว่าตบลูกแตงโมอยู่ ตรงนี้คือซอยลมมณีนะคะ เขาบอกว่าซอยนี้เขาก็อนุรักษ์ไว้ กลุ่มวัยรุ่นเพียบครับ เรามากับวัย <laughs> ผู้ใหญ่ นี่นะคะอาหารของเราอันนี้คือไข่ผัดใบเหลียงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแกงปูใบชะพู น้ำพริกกุ้งเสียบนะครับ เนื้อปูเน้นๆเลยอ่ะดูดิ ยิ่งใหญ่อลังการมาก อ้ำแล้วนะ นี่คือไข่ผัดใบเหลียง อร่อย น นี่คือเวลามาเที่ยวทุกคนก็เช็คสภาพดินฟ้าอากาศกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เช็คก็จะเป็นเหมือนเมย์นี่แหละค่ะ คือก็ฝนมันแบบลินๆนิดนึงอ่ะ มันก็ดีตรงที่มันก็ไม่มีแดดอ่ะ แต่ว่าก็เดินเล่นได้ไม่เยอะนะครับ โอ๊ย โอ๊ยเดินแค่นี้ก็เหนื่อยละ ตายแหละ ทุกคนวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปเช็คเอาท์กันนะคะ มาทานข้าวนะ แล้วก็อิ่มมากเลย วันนี้อาจจะแบบไปกินอะไรนิดๆหน่อยๆพอนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมขึ้นเครื่องกลับนะคะ หวังว่าคงจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินกันนะคะ กับวิดีโอพากินเที่ยวในภูเก็ตนะ เมย์มาแค่แบบ2วันเองอะวันหนึ่งเต็มๆแค่นั้นอะที่เหลือคือแบบเดินทางมา อาจจะแบบยังไปได้ไม่เยอะนะคะ ก็เอาไว้รอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวมาอีกแน่นอน เพราะว่าอาหารอร่อยมากร้านอาหารเยอะมากของกินแปลกๆเยอะมากเลยชอบ โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไม่ต้องขอตัวไปแล้วนะ บ๊ายบายเครื่องบินกำลัง landing ลงอยู่ริมทะเลเลยแล้วเราแบบอยู่ใกล้มาก แต่คือเนื่องจากว่าเลนส์กล้องเรานี่ ดูเหมือนว่าใกล้อ่ะ จริงๆมันใกล้นะ โอ้ยดูดิเหมือนลงชายหาดเลยอ่ะ